Legion
Flanking. To arms! Oh!
ดีละ
On it.
ดีนะว่ะ
I'm not ready. I'm under attack! Bring it on!
มีทางมีอย่างเดียวคือแดดเข้าไปเกินไป ผมไม่รู้หาวิธีไม่รู้เหตุผลว่าเป็นเพราะอะไร
Repositioning. Repositioning.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็เราจะมา
Without a doubt.
ดูว่าเราอัดคลิปได้หรือเปล่านะครับโอเคครับตอนนี้เราอัดหน้าจอที่เป็น Windows Capture อยู่นะครับตอนนี้นะครับเราก็ดูอยู่นะครับ
You just mega kill.
แล้วก็ตอนนี้ก็
Attack!
ไม่รู้จะทำอะไรนะครับแต่ก็
Not yet.
เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ
Morty.
มึงจะบอกนะมันคือ
ไม่รู้นะว่ามีข้าวไว้
เจ้าพ่อของวงการจีนอ่ะ
เออ
Take the field!
นี่คลิปนี้หลุดไปนี่กูว่าเจ้าสื่อนี่น่าจะหนักแน่ๆเลย
Flanking.
อยากให้คลิปหลุดไปเชียว สมัย
Immediately.
มันใหญ่ไป
Repositioning.
Oh, the enemy's middle tower is gone. Serves them right.
Immediately.
เอาเล่นเกมมันก็ดีแต่พอจะอัดคลิปมันลำบาก
Know your weakness.
แล้วผมเลยก็มาเข้า Power กันนะครับผม
Tactical.
นะครับเราจะเริ่มสร้างตัวละครใหม่กันเลยนะครับ
Blade mail.
นะครับผมเทสนะครับผม
Without a doubt.
ชื่อโลกชื่อหนึ่งนะครับ เข้าไปเลยครับ นะครับตอนนี้ก็อัดมาได้นะครับก็ถือว่า
Can anyone
ใช้ได้นะครับตอนนี้นะครับตั้งชื่อละครว่า ป่วยนะ
Hooray! The enemy's bottom tower is destroyed. Hooray!
On my way.
Oh my god! Four in a row! He's now dominating!
Yes.
He's dominating, Rick!
Rally! I'm under attack! Mm-hmm. On it.
เสียงมึงตอนที่กูอัดมาอัดหน้าจอกูเสียงมันก็ดังนะดัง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 กว่ากูอีก
Is assured.
นั่นไงกูว่ามันไม่ใช่
เหมือนกัน
เหี้ยอะไร
Repositioning.
มันจับเสียงระบบ
เบาดูวะ
120 จิกนี่คือเบาใช่ไหม
Take the field. Yes.
Oh, jeez, your top tower's under attack.
Oh, Morty, uh-oh. You better hold on to your hat because now it's a mega kill.
สรุปอ่านไม่ได้
That's 5, baby.
Such mimicry.
On it.
ส่วนใหญ่จะเจอคนไทยมั้งไหม
เจอ
ส่วนใหญ่เหรอ
Yes.
Morty, killing
คนเทพเขาเดินวนๆโดนระเบิดเนี่ยนะเหี้ย
On it.
นี่กูนึกว่า
นี่
จาก
นี่
จังหวัดชายแดนนะ
นี่คือคนที่แบบเก่งๆวิ่งไปโดนระเบิดโง่ๆแล้วก็วิ่งออกมาแค่นั้น
He's
ไม่เห็นมันทำเหี้ยอะไรเลย
dominating.
Double kill. Oh, not so fast, Morty, because we should start calling this person triple kill now because they got a triple kill.
หลายคน เลยนะ แค่
Wait, no, hold on.
ปิด damage ให้เพราะว่าเนี่ยเอาในโชว์ด้วยนะนะโชว์ด้วยอ่ะ
Absolutely.
3-1
ไอ้เหี้ย
ไปใจไปดิ
Ah, Morty. Can you smell it? The smell of...
ไปทางจีนมากกว่า เหี้ยเพื่อนแต่ละคนมันอยู่ต่างประเทศกันนะ
Oh, yeah, your bottom tower's under attack.
Yes.
You might want to kiss your bottom tower good.
Smart move.
เอาสิเข้าก็เข้า
On it.
มันไม่โผล่มาให้เราเห็นหน้ากันแล้ว มันกลัวกูหมดแล้ว
Sound strategy. Trust. On it.
Ooh, they took out the enemy's middle tower. Ha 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 ha.
On my way.
Whoa, they're godlike.
Here's a blade in your eye. No, time!
ได้ไอ้สัตว์
จริงๆมันเกมมันทำมาให้ความสมดุล แล้วเว้ย
If you
ไอ้จริงมัน
เราอ้างไม่
insist.
สู้ได้แหละ
ได้เว้ย
จริงๆมันสู้ได้แหละ
โอเคสู้ได้ทั้งนั้นแหละเฮีย
แต่นี่ ไง
I have you now.
ไอ้ตัวนั้นมันฟาร์มดี กว่า
He's super godlike, or beyond godlike, I meant.
Attack!
อันนี้ถ้าสมมติว่าจะจบนี่ MVP ไปนะ
The rush of battle!
ฝั่งนู้นป้อมมันก็จะแตกหมดแล้วนี่บุกเข้าไปเลยไอสัตว์
Yes?
ครึ่งชั่วโมง
On it.
จะฟาร์มคลิปอยู่อีกเฮีย
It's not time yet.
เลี้ยวตันอย่างเนี่ย
อย่าง
Mm-hmm.
โอ้เว้ยอีก10เวลตันมึงดูลีน่าดิลีน่าไป27แล้วอีก3เวลมันตันแล้วเนี่ย
Mm-hmm.
มึงเพิ่ง20ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงไอ้ไลออนเล่น16
มันมี support ไง
Aye.
อ๋อ
I'm not ready.
เฮียเฮียตึงอย่างวะ
Yes.
เอ้ยแต่วันนั้นกูไปแต่มึงไม่ได้ไปกูไปถามไอ้
Your bottom tower's under attack.
พ่อบ้านมึงมึงบอกว่า
To battle!
มึงขายไปแล้วนี่
เหลือคิติโน่คนเดียว
Deploying.
ไอ้เหี้ยนั่นไอ้ผมขาวๆใช่ไหม
Yes.
โอ้ยหมาหมูเว้ย
เกมมันเล่นกันเป็นทีมเพื่อน
เอาไงไอ้ทีไอ้สัตว์เมื่อกี้โดน3คนบอกว่า skill หมดไอ้เหี้ยคราวนี้ลุงเขา
skill มันหมดไง ไอ้เหี้ยนี่ทีนี้ skill มันก็หมดไง กูเลยได้เล่น
On it.
แบบ500 ล้านเท่าอ่ะ
กูว่าวีมัน500 ล้านเลยเหรอ
Repositioning.
กูว่ามันก็มีพื้นฐานอยู่บ้างละมั้ง แต่ว่ามันก็น่าจะเข้าใจยากอะดูแมปมันกว้างมากเลย
Dis.
มึง 0.01กูก็ไปไม่ได้แล้วล่ะกันกูถ้ากูจะบัฟจริงก็กดแล้วกูก็เสร็จเลยล่ะถ้ามึงจะ0.1
Yes? Easy.
กูไป
โหมันต้องเน็ตขนาดไหนวะไอ้เหี้ยได้ขนาด
มึงไม่เหลือพื้นที่ไว้ให้กูไปต่อเลยไอ้เหี้ย
Victory is assured. Yes.
โคตร
All right, Radiant just wiped out the Roshan guy.
มึงชื่อว่าอะไรในเกมเนี่ย ใน Steam ก็หาย กูยังงงเลยชื่อไอ้ไข่วะตอนแรกนะแปลกๆเทพเมคาอักไอ้ขี่หายไปไหนวะ แต่ Steam มึงก็ไม่มีคีย์นะ
Morty, you're not gonna like this.
มึงจะเป็นเทพเมคาอัก
The top tower's under attack.
เนี่ย
Oh man,
มึงน่า จะ
get up on out of here, because Radiant just fortified their structure.
ลืมใส่หรือเปล่าหรือว่ามึงไม่พอ
Morty, you're not gonna like this. The top tower's under attack.
เทพเมคาอักวันโดนไปอักหนึ่ง ลาดเดียว
บ้ามันยังไม่ได้แลกกูแต่กูได้แลกมันมาแล้ว
Take the field!
ทำไม มันช้าอย่างนี้วะ
Absolutely.
30 วิเลยไอ้30 นาทีเลย ครึ่งชั่วโมง
It's not time yet.
ก็แบบเฮียนี่กูว่าเล่นเฮียไม่ได้ละเป็น
Oh man, this guy's dominating!
Double kill.
On it.
Enemy's bottom barracks are gone.
โหระเบิดเต็มเลย
ฝั่งนู้นมัน
Let's all say a prayer.
แล้วมึงว่าฝั่งนู้นมันเก่งเห็นตัวไอ้ตัวเก่งไม่เห็นฆ่ามันได้เลย
Woo-hoo-hoo! Boy, oh boy, oh my goodness gracious!
กูฆ่ามันไปแล้ว
เอามึงตึงออกมาแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
เออ
To the vanguard!
มึงลุมหรือเปล่า
Oh, they took out the enemy's middle tower! <laughs> Did you see what they did, Rick? Did you see what they did?
Frankly, Morty, no. Enemy's middle barracks just got wrecked. Double kill.
เฮีย
โง่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮีย
Dog.
ระเบิดสามจังหวัด
จังหวะเมื่อกี้นะครับ จังหวะเมื่อกี้นะครับคือ อัดความโง่ของตัวเองไว้แล้วนะครับเมื่อกี้นี้
เฮ้ยกูอัดอยู่เนี่ยเฮีย
ก็ใช่ไงโอ้โห
Anymore?
ระเบิดแล้วมันก็จะระเบิดเป็น ลูกโซ่เลยใช่ไหม
I do not take defeat lightly.
Oh, your bottom tower's under attack!
คือเรา เอาอะไรเข้าไปให้มันระเบิดก่อนไม่ได้
I'm under attack!
โยนของอะไรเข้าไปไงขึ้นระเบิดไม่ได้อะ
Bottom tower is gone, baby. Watch out, your top barracks are.
Yes?
ใช่ไหมที่บ้านเล่นฮอนอยู่ตอนนั้น
ก็ให้มันปิดไงเฮีย
Mm-hmm.
กูเลยต้องไปเล่นเกมนี้แทนนะกูศึกษาใหม่กูเล่นนี้มันต้อง
I'm under attack! Easy.
ต้นอ่ะจำได้อยู่ว่า ไอ้พวกนั้นก็เล่นกัน เกมของกาลิน่า ตอนนั้น คอมบ้านกูเล่นได้เป็นเชิง
Engaging.
โอ้โห
Take the field!
เจอประสบการณ์50 ปีกูว่าได้อยู่นะเว้ย
อายุเท่าไหร่เนี่ย
Sound strategy.
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุกูนะโหเฮียนับไม่ได้แล้วดิ
Smart move.
ทำไมกินกากอย่าง กูที่นี่ดิเลือดมันลดเลยอะ
Overwhelming.
ดุมนี่หว่า ครับไม่ใช่
Watch out! The killing spree!
ไอ้เหี้ย
He's dominating now!
Wubba lubba dub dub!
กันทำเลย ไอ้กูตึงอยู่แล้วโอ้โหติดเกอร์นี่มันทำไมมันมูเมนต์ไกลขนาดนั้นวะ
Mega kill!
Flanking.
Looks like dire structures are fortified.
Oh, triple kill! Mine, not.
ตัวแม่งเหมือนจะแบบวางตรงไหน
He's now dominating! He's dominating, Rick!
ถ้าเป็นกูนะ
Orders received.
ไม่ได้กินกูสักเม็ดอ่ะ
Whoa, mega kill.
แล้วทีมมึงเข้าไปตายนะ
Uh-oh. Uh-oh, mega kill. Double, double kill.
แล้วมึงก็ตามเข้าไปนะกูแม่งโอ้โหพูดเลยว่า โง่มากไอ้เหี้ยทั้งทีมเลย
ไอ้เหี้ย
I crossed the world to win this. Yes? Black King Bar.
มีพอบายอยู่เว้ย
Without a doubt.
มีเกาะเกิดมีตายเกิดในเกาะหรือไม่มี
ไม่มีเนี่ยต้องฆ่าไอ้เหี้ยนี่อย่างเดียวเนี่ยไอ้โรชานเนี่ยที่กูฆ่ากันเนี่ย
Yes.
ได้เกิดคนเดียว
Deploying.
ก็ต้องเลือกใช่ไหมว่าใครเกิด
ส่วนมากเขาให้ carry กัน
อ๋อ
แล้ว carry โอ้ยกูไม่ได้ดูของมันเลยไอ้เหี้ย มันเล่นใส่เวโด
It's not time yet.
กู ก็จำไม่ได้นะแต่ว่าก็ไม่ใช่เอ็ดเบิร์ดกับโรนัลโดแน่
Turn the table.
ตีธรรมดา
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ไปตีไอ้นี่นั่นนี่หว่าไอ้สัตว์มันตีตัวกาก
กู ตีลีน่าเนี่ยตัวเก่งสุดหลุดไปเลย
เมื่อกี้มึงฆ่ามันเหรอ
เออ
ลุมไปควายผมเห็นอยู่3-4ตัวลุมอยู่ ลุมอะ
Not yet.
เลือดมันขั้นต่ำเพิ่งจะ 2,000
Let's see.
เดียวมันเกิดตาย
ที่มึงไม่จริง
ยกเว้นลี น่า
That should help. Sound strategy.
แล้วฝั่งนู้นตีมึงเกือบตายป่ะ
ระเบิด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 
Now's the time!
อ๋อไอ้ที่แบบ นี่คือที่มันแบบ feel แบบเรดาร์นั่นคือระเบิดใช่ไหม
สามจังหวัดเดียว
Yes.
ที่มันขึ้นเรดาร์นะคือระเบิดใช่ไหม
I'm under attack!
ตาย เก็บหมดจังหวะตึงเก็บหมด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 โอ้ยไม่ใครตึงเลย
Double kill. Oh, man.
ไม่ได้สักตัวอะไรเข้าขนาดนั้น
Doubt.
Morty, middle tower. You might want to look at it.
Oh,
Great! Your middle tower!
middle tower's under attack.
You can't use that anymore. It's gone.
See you.
Attack! Oh!
จังหวะเมื่อกี้มึงเดี๋ยวพลาดไปละจังหวะเมื่อกี้แทนที่มึงจะเล่นมึงไม่เล่น มึงเข้ามาจังหวะยังไงมึงเข้ามาตาย
Care to
Oh, jeez, it's a killing spree.
มันว่ะ
มันกำลังล่อมึง
Jeez, he's dominating.
มันว่ะ
อีก3ตัวมันจะเข้ามาฆ่ามึง
สองตัว ใช่
เอามันรีขึ้นเรื่อยๆเหรอ
กำลังเด้งอยู่
If you insist.
ไปกันบ้านไหม
Whoa, the enemy's top tower got destroyed.
ตีบ้าน
ไอสัตว์เบ ริวเก็บตีมา
That was good playership. The enemy's top barracks just got riggedy riggedy wrecked, son!
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไม่รอด เสร็จรอดได้ไงวะ
มึงทำเหี้ยอะไรกับ กู
On my way.
มันตัวมึงรอดได้ไงวะ
กูคือเทพเจ้าไงเพื่อน
Yes.
เหี้ยถ้าตายจะไม่พูดอย่างนี้
Overwhelming odds.
เทพเจ้า
Uh-oh, Morty. Uh-oh. You better hold on to your hat.
เรา
Top barracks now it's a mega kill. Riggedy wreck.
I'm under attack. Rally!
Hey, Jesus is some wicked sick stuff, Rick, because he just wicked sick sick it.
ไลออน นูบ
That's right.
คือเราต้องตีพวกบ้านอะไรพวกนี้ให้หมดก่อนถึงจะตีอันใหญ่ได้เลย
ไม่ต้อง
Oh, the enemy's middle tower's gone.
ตี
Serves them right.
Nice. It's like that song, Womp Womp, but not Ooh, you gotta fortify them their structures.
เหี้ยมันจะเกิดแล้ว
Good work.
Absolutely.
อะคอ
Yes.
แต่ว่าฝั่งนู้นอาจจะแบบมีโอกาสที่จะแบบมึงจะจบบ้านมันได้อะ
Sound strategy.
อย่างนี้แม่ง ใจป๊อตว่ะใจไปถึง เพื่อนมึงตายห่าหมดแล้วเนี่ยมึงไม่กล้าเนี่ย
On it.
เกิด
Yes.
เข้าไปโดนฆ่าเนี่ยไอ้เหี้ยใช่เรื่องมันอ่ะ ทำไม่ถึงจังวะ
Crap, Rick, he's unstoppable.
นี่ขี้โกง
I'm under attack! To arms!
ตัวแครี่ใช่ไหมที่มึงไล่อยู่อ่ะ
Take it!
ใช่ support
ทำไม support ยิงหน้าไม้วะ <laughs> ตาย ตายซะตายสิ
เกิด
นี่ ร้อยมึงโดน ultimate ฆ่าไปละ
Retreat? Ha! Never heard of it.
มีอะไรให้กูกินเนี่ย
Flanking!
On it.
ป่วยแล้วกูซื้ออะไรต่อเนี่ย แป๊บนึงเจอที่อะไรเนี่ย
Smart move.
ไอ้เชี่ยน่าใช้รีเฟซว่ะ
Sound strategy. If you insist. Easy. Yes? I'm under attack! Attack! Mm-hmm. Turn the table.
Whoa, killing spree! Whoa! That force field leads me to believe the Dire fortified their structure.
Dominating!
He just mega killed.
ทำไมเลือดเด้งขนาดนั้นวะ
Wubba lubba dub dub!
ทำไมมึงไม่ถอยวะมึงสู้ทำไมวะเมื่อกี้เนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยนี่
ยาวจังไว้สัตว์ตัวละครเหี้ยเลย
Oh, jeez, your middle tower's under attack!
แพ้แล้วอยู่หน้าบ้านเหมือนกัน
Yes. I will.
มันรอด รอด
Yes. Flanking.
รอแล้ววะ
ว่ะโทษที
We did it! Or they did it, I should say.
โคตรถี่เหี้ยอะไรแม่งชั่วโมงกว่าไอ้สัตว์
People did it.
โคตรถี่ป่ะนะ
MVP มันจะเป็นขายไอ้เหี้ยตอนนี้
Accomplished.